มึงถ้าไม่เอาไปตอนนี้นะ เที่ยวหน้าก็ไม่ได้กิน
กำลังถ่ายวิดีโออยู่นะ
โอ้โห เหลืองเป็นทอง
เปิดน้ำมา
จับลูกโชว์หน่อยดิ
เปิดน้ำมาที่เอามาลอยน้ำดู ถ้าว่ามันจมมันถึงจะแก่ ตอนนี้ยังสัมผัสไม่ได้ว่ามันแก่หรือเปล่า ต้นแรกต้นแรก
เออ เออ คุยเข้าไป
ไอ้อะไรนะ น้ำดอกไม้สีทอง
เออ
ได้บ่พี่น้อง
สวย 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 มาจับกล้องให้หน่อยดิ ขอไปยืนตรงนั้นบ้าง เป็นวิดีโอ เป็นภาพวิดีโอ ถ่ายนานๆหน่อยก็ได้
แล้วว่าพี่น้องมันเกิดหน่วยเดียว เอ้ย มันเกิดสามหน่วย
มองในนี้ มองในนี้ เออ มองในนี้ เป็นภาพวิดีโออยู่นะ อย่าไปแตะอะไรมัน พูดไปเรื่อย
อันนี้เท่าใดนี่ ว่าแต่ 6 เดือน ปลูกได้ 6 เดือน มันเกิดหน่วย สิเด็ดออกก็เสียดาย
สวย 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 สวย
ก็เลยเลี้ยงมันไว้ก่อน
แก่หรือยัง เอาไว้
แต่ว่าแก่บ่แก่ เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเอาแช่น้ำเบิ่งก่อน เขาว่าคันแม่นมันจม มันจั่งสิแก่ คันมันยังลอยน้ำอยู่ ยังอ่อนอยู่
เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้
เออ เพิ่นบอกว่าจั่งซั่นล่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอเบิ่งนำกัน
พอแก่แล้วจะเบา ถ้าอ่อนจะหนัก เออ ใช่ ใช่
บ่ บ่ เพิ่นบอกว่าคันแก่สิจม คันแก่จม ใช่เหรอ คันอ่อนลอย เออ มันบอก
ใช่เหรอ
แม่น แม่น มันเหลืองแต่น้อยๆแล้ว ตอนน้อยๆมันก็เหลืองอยู่แล้ว
หันตามมาเรื่อยๆ เออ เดี๋ยวไปต้นนู้น
เอาเครื่องถัง
เออ เห็นไหม มาเรื่อยๆ ขยับมาใกล้
ๆ เอา แล้วข่อยจะไปแช่น้ำแล้วเด้อ
มองเห็นคน
ข่อยจะเอาบักม่วงไปแช่น้ำแล้วมันย้อนแสง
อ๋อ มันย้อนแสงเหรอ เดี๋ยวหาถ่ายไปตรงนี้บ้างก็ได้ เป็นยังไงบ้าง
เอาเยอะๆหน่อยดิ
ได้กี่นาทีแล้ว กล้องได้กี่นาทีแล้ว มันบอกกี่นาที
เท่าเดิม
น้ำมันน้อยไป อ่ะ แล้วไปถอดมันทำไม แก่ยัง
แก่แล้ว มันเหลืองขนาดนี้ไม่
กี่นาที
2 นาทีกว่าเหรอ
อร่อย
แก่แล้ว
และตรงติดกันนี่ที่ใครเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไม่ไหว